สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย วิธีคิดที่ทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จและแตกต่างกว่าคนอื่น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่ฉลาดเท่ากัน บางคนประสบความสำเร็จ แต่ว่าบางคนกลับล้มเหลว คำตอบก็คือเพราะวิธีคิดในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปทำความเข้าใจกับวิธีคิดเหล่านั้น ซึ่งเรียบเรียงขึ้นจากงานวิจัยเรื่องทฤษฎีมาร์ชเมลโล่ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ ที่พบว่าการห้ามใจตัวเองให้ชะลอความพอใจลงก่อน และคิดถึงผลระยะยาว จะมีชีวิตที่ดีและประสบผลสำเร็จมากกว่าค่ะ โดยเพื่อนๆนะคะ สามารถนำหลักการมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นได้ ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ จะเล่าถึงสองตัวละครหลักๆด้วยกัน ได้แก่ อาร์เธอร์และโจนาธานนะคะ อาร์เธอร์และโจนาธานเนี่ยมีความฉลาดพอๆกัน แต่ว่าทำไมอาร์เธอร์ถึงกลายมาเป็นคนขับรถให้โจนาธาน มาดูเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แตกต่างจากเดิมของอาร์เธอร์ด้วยหลักสองประการด้วยกันค่ะ ประการแรกคือทฤษฎีมาร์ชเมลโล่และประการที่สองคือวิธีคิดในการใช้ชีวิตค่ะ ทฤษฎีมาร์ชเมลโล่นะคะ เป็นการทดลองไม่ให้เด็กสี่ขวบเนี่ยกินขนมมาร์ชเมลโล่ภายในสิบห้านาที เพื่อที่จะทดสอบความอดทนโดยรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นขนมสองชิ้น ตัวอย่างอีกอย่างของทฤษฎีมาร์ชเมลโล่นะคะ เช่นถ้าสมมุติว่ามีสองตัวเลือก ตัวเลือกหนึ่งได้เงินหนึ่งล้านบาทวันนี้ แต่ว่าเงินจะลดลงหรือว่าไม่เหลือเลย กับได้เงินวันละหนึ่งบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นวันละสองเท่าทุกวันภายในสามสิบวัน เท่ากับว่าเพื่อนจะได้เงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทภายในสามสิบวันนั่นเอง สรุปของหลักการนี้ก็คือถ้าเราอดทนได้มากกว่า เราก็จะได้ผลตอบแทนได้คุ้มมากกว่าค่ะ ประการที่สอง วิธีคิดในการใช้ชีวิต ถ้าอยากสำเร็จนะคะ ก็ต้องคิดแบบคนสำเร็จ โดยคนสำเร็จเนี่ยจะเป็นคนที่รักษาคำสัญญา สร้างแรงจูงใจให้คนทำตาม ทำสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยอยากจะทำอะค่ะ แล้วก็สร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ และคนสำเร็จนะคะ มีทักษะเกี่ยวกับคนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพียงพรสวรรค์และความรู้ หมายถึงว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะมีทักษะเรื่องคนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จแล้วเรามี connection ที่ดีเนี่ย มันก็จะพาเราไปถึงจุดที่เราต้องการได้ง่ายกว่าการที่เราไม่มี connection เลยนั่นเอง อีกอย่างนะคะ คือการวางแผนการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อนๆควรถามตัวเองว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไร หาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองให้เจอ และค่อยตั้งเป้าหมายหลัก และดูว่าแผนการคืออะไรต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเจอคำตอบก็ลงมือทำทันทีเลยค่ะ สรุปคำเดียวของหลักการวิธีคิดที่ทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จและแตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือการอดทนในวันนี้เพื่อผลตอบแทนในระยะยาวในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย